ทำยังไงคะถึงจะก้าวข้ามจากสภาวะที่แบบ โอ้โฮ สูญเสียหนักแล้วต่อเนื่อง ๆจนแบบพลิกกลับมาได้
อืม ต้องบอกเลยว่าหยุดค่ะ เราเปลี่ยน state โดยการที่แบบทำอย่างอื่น คือพักหยุดเรื่องเทรด
อืม
ไม่เปิดกราฟไม่อะไรเลย
อ๋อพักไปเลย
ใช่ พักไปเลยอะค่ะช่วงนั้นจำได้เลยว่าพัก
ค่ะ
หนึ่ง อาทิตย์เลย แต่ในหนึ่ง
อืม
อาทิตย์นั้นมันไม่ใช่เป็นการที่อยู่หายใจทิ้งไปวัน ๆ ไง ก็มานั่งทบทวนตัวเอง มา back test ระบบ เชื่อไหมว่า ตอนที่หยุดอะ แล้วมา
อืม
back test ทำไมถึงเสีย เสียเพราะอะไร แล้วกลับไป back test นะ เชื่อไหมทุกจุดที่เสีย เสียแบบโง่ ๆ เลย ไม่ได้ใช้สมองเลยอะ
อืม
การที่เราแบบหยุดแล้วกลับไป back test มันทำให้เราเห็นว่า ถ้ามึงมีสตินะ เทรดตามระบบอะ เราเห็นชัดเลยว่าพอร์ตเราอะจะโตมา มาอยู่ฝั่งตรงกันข้ามอะมากแค่ไหน เราเสียไปเท่าไร เราโตเท่านั้นเลย สิบ เหรียญขึ้นมา ร้อย ร้อย ขึ้นไป สามร้อย สามร้อย ขึ้นมา ห้าร้อย ได้ ห้าร้อย ขึ้นไป
อืม
พัน ได้ พัน ขึ้นไป หมื่น ได้ ที่เคยเล่าให้ฟังอะ หมื่นแม่งขึ้นไป
ค่ะ
สองหมื่น สองหมื่น ไปสี่
อืมก็ไปได้เออ
ไปห้าไป หกไปเป็นแสนเหรียญได้จาก สิบ เหรียญอะ ก็คือจากการที่ตัดสินใจว่าเนี่ยแหละเอาจริงแล้ว
เออ เอาจริงอะ
ใช่ นั่นคือจุดเริ่มต้น
อืมโอ้ โฮ